สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับ ช่วง covid สิบเก้า นี่นะครับ ทางอู่ก็มีมาตรการนะครับรถที่มาซ่อมนะครับ หลังจากซ่อมเสร็จแล้ว เราจะมีการพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อผสมแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะครับ ขั้นตอนเป็นยังไงลองดูกันครับ พระเอกของเราครับ อย่างกับปืนยิงเอเลี่ยนเลย <laughs> โอเคครับ ก็เริ่มจากเปิดประตูนะครับ พวกแผงประตูหรือว่าชิ้นส่วนที่เราจะสัมผัสนะครับ เราจะพ่นแอลกอฮอล์ตัวนี้ให้นะครับ ก็ไม่ต้องตกใจนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นไอบางๆ เดี๋ยวบางคนคิดว่าแบบพ่นหนาอะไรไม่ใช่ครับ ก็พ่นตามชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ของรถพวกพวงมาลัยนะครับ ที่เราจะได้สัมผัสนะครับปุ่มแอร์คันเกียร์นะครับคอนโซลหน้าพื้นเบาะนะครับ ส่วนต่างๆที่นั่งไปแล้วว่ามันจะติดกับตัวเรา เราก็พ่นตัวนี้ฆ่าเชื้อนิดนึงนะครับ หลังจากที่ซ่อมเสร็จ ตามตามจุดต่างๆครับ ประตูหน้าประตูหลังนะครับ มือเปิดนะครับ พวกนี้เราพ่นให้นะครับ เป็นการป้องกันโควิดฆ่าเชื้อโรคไปในตัวครับ ตามสายเบลต์อย่างเงี้ยพ่นนะนะครับ ตามเบาะตามผนังที่ตัวเราจะสัมผัสกับวัสดุนะครับ แล้วก็พ่นให้ตามพื้นครับ ตามเข็มขัดนะครับ เราก็จะพ่นให้อย่างนี้สี่บานเลยนะครับ แล้วที่สำคัญสุดท้าย เราจะเปิดพ่นให้ทางระบบแอร์ด้วยครับ ข้างในตัวนี้มันจะเป็นตู้แอร์นะครับ เวลาเราเปิดแอร์ปุ๊บมันก็จะดูดเข้ามาในระบบแอร์นะครับ เนี่ยจะมีควันดูดเข้าไปนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เราจะให้มันดูดเข้าไปในระบบแอร์แล้วกระจายเข้ามาในรถเลยปิดกระจกอย่างนี้นะครับ เราจะได้ฆ่าเชื้อทั้งรถอย่างแท้จริงครับ โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็เพียงแต่รอเวลาสักประมาณห้านาทีแล้วกันครับ ปล่อยให้เครื่องทำงานไปก่อน ก็เป็นมาตรการป้องกันโควิดอย่างหนึ่งของที่อู่นะครับ ก็เราพบกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ